สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ สูตรสองนะคะ วันนี้รูดหลุดหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า บอกได้คำเดียวว่ารูดหลุดหลุดนะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าตัววิ่งตัวเดียวนะคะ นอกนั้นหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดหมดเลยนะคะสำหรับจำปาสักไม่แน่ใจนะคะว่าออกตัวไหนนะคะ พี่น้องท่านไหนทราบก็เม้นมาบอกด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ไปตามต่อกันนะคะสำหรับวันที่สองนะคะ วันนี้บอกได้คำเดียวว่าหลุดหลุดหลุดนะคะ ไปจ้าไปตามต่อกันเนาะ มาแต่สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเราช่วงนี้โอเคมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋ามาทุกวันเลยนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะ แต่บางวันก็มาสูตรสองนะคะ พี่น้องจ๋าบางวันก็มาสูตรสองนะคะ หก อันนี้ก็มาสามหกมาตัววิ่งเนาะ มาตัววิ่งอันนี้มา นี่ก็มาตัววิ่งนะคะ นี่มาลาวลาวจำปาสัก ไอ้ลาวเอ่อลาวจำปาสักถูกแล้วเนาะพี่น้องมึนๆนะคะหลายสูตรเกินเจ็บหัวนะคะ แต่ก็อยากเอามาแบ่งปันพี่น้องนะคะสำหรับสูตร สูตรสองนะคะพี่น้อง วันที่สองนะคะ เดือนสี่นะคะปีหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะสำหรับ เจาะสูตรตัวเลขเราก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะคะ เจาะไปตามกำลังวันรายวันเนาะ ลาวสตาร์นะคะและลาวจำปาสักนะคะ เจาะให้บนล่างนะคะสองตัวบนล่างนะคะ สูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจนะคะเด่น วัดใจก็จะจะให้ตัวเด่นไปสองตัวแล้วก็ตัววิ่งสองตัวนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับสูตรวัดใจเนาะ ยังคงชอบเจ็ดอยู่นะคะพี่น้องจ๋ายังคงชอบเจ็ดอยู่นะคะ เจ็ดและ หกนะคะ ตัววิ่งให้สองกับเก้านะคะพี่น้อง ก็เจาะกันเลยนะคะพี่น้อง เจ็ดเก้านะคะยังคงชอบเจ็ดอยู่แต่ว่าจะลดตัวลงนะคะอันนี้เจาะหกตัวนะคะเพียงก็จะเจาะลดตัวลงมาให้เหลือห้าตัวนะคะ ตัวเลขเยอะก็พี่น้องก็ เลือกไม่ถูกนะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดสามนะคะและเจ็ดสองนะคะห้าตัวนะคะ ก็พี่น้องสายวิ่งสายรูดนะคะ สำหรับหกนะคะ หกเก้า หก หกเจ็ดตัวเด่นกับตัวรองอยู่ด้วยกันนะคะ ตัวเด่นและเด่นทั้งสองนะคะไม่ได้เจาะจงว่าตัวไหนเด่นกว่าตัวไหนนะคะ เด่นทั้งสองตัวนะคะพี่น้องสูตรวัดใจนะคะ หกหกนะคะ หกห้าจะมาอีกไหมนะ หกสองนะคะอย่าลืมตัวกลับนะคะเดี๋ยวเน้นตัวหกให้นะคะอย่าลืมนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับ บางทีตัวที่ไม่ได้เน้นเพียรก็คัดมาให้แล้วนะคะพี่น้องจริงๆวิ่งรูดได้นะคะ พี่น้องวิ่งรูดได้เนาะเพียรก็คัดแต่ตัวที่ว่า เด่นจริงๆนะคะพี่น้องแล้วก็เอามาลงให้พี่น้องชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะ นี่นะคะพี่น้องตัวที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่ชอบมีเจ็ดเก้านะคะเจ็ดสามเจ็ดสองนะคะและหกเก้าหกหก หกสองนะคะพี่น้อง ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับวันที่สองเดือนสี่นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะจะหมู่หรือจาเนาะ ถ้าเข้าก็ดีใจด้วยนะคะถ้าหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกการติดตามนะคะ love love ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะสวัสดีค่ะ